อ่ะ โอเค พร้อมแล้วนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะที่กำลัง ชม live stream live stream นะของเราทาง YouTube Channel นะฮะแล้วก็เพื่อนๆที่ชมคลิปย้อนหลังด้วยนะครับ ก็ วันนี้เป็นการจับรางวัลครั้งที่หกแล้วนะครับ ก็ อ่ายังเหลือเวลากันอีกหนึ่งวันนะฮะวันพรุ่งนี้วันสุดท้ายนะฮะที่เพื่อนๆจะได้ อ่าลุ้น รับของรางวัลจากเรานะฮะเป็น cash หนึ่งพัน cash นะครับสำหรับหนึ่งรางวัล ก็เดี๋ยวนี้เนี่ย เหมือนเดิมครับก็ขอ พูดของในส่วนกิจกรรมนี้สำหรับรายละเอียดนะครับสำหรับการ วิธีการร่วมสนุกนะฮะ สำหรับกิจกรรม Enjoy New Adventure นะฮะ ก็ง่ายๆครับแค่เพื่อนๆเนี่ยสมัคร ไอ ดี เข้ามานะฮะ ก็ลุ้น ลุ้นลองอ่านลุ้นรับ cash จากพวกเรานะฮะห้ารางวัลทุกวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วนะ วันนี้เนี่ยใครไม่ได้ไปเนี่ยก็ รู้แล้วรู้แล้วต้องทำยังไงนะ นะฮะเอ้าขออภัยครั้งที่หก อ่า ก็เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ตอนตอนนี้เนี่ยไม่มีทีมงานอะไรเนี่ยคอยช่วยที่อะไรผมเลยตอนนี้ยังมันยังไม่มา ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็เดี๋ยวพูดถึงกิจกรรมอื่นกันต่อ ไปเรื่อยๆหลายคนบอกว่าเนี่ยทำไมผมไม่มองกล้องบ้างนะฮะ เขิน ก็ กิจกรรมต่อไปนะฮะก็ที่จะ พูดให้เพื่อนๆ ได้เข้าใจสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะฮะสำหรับกิจกรรมถ้าชอบอะไรถ้าใช่ก็แชร์นะชิง iPhone ห้า เอส นะทุกเดือน วิธีการเล่นง่ายๆฮะเข้าไปเล่นแอปพลิเคชันของเรานะที่หน้าแฟนเพจเพียงแค่หนึ่งคลิกนะฮะ หนึ่งวันเนี่ยสามารถคลิก เพื่อรับสิทธิ์ได้หนึ่งครั้งนะฮะกดทุกวันเนี่ยก็ยิ่งมีสิทธิ์ลุ้นรับมากขึ้น นะครับ แล้วก็ ตอนนี้เนี่ยทางเซิร์ฟเวอร์เราอ่ะปล่อยให้ทำการดาวน์โหลดตัวเกมเรียบร้อยแล้วนะฮะก็รีบไปลองโหลดกันมาลองเล่นดูก่อนนะสำหรับ Account ในวาร่าที่ตอนนี้เนี่ยยังเปิดอยู่ ก็ใครมีปัญหาอะไรจะได้รีบแก้ไขก่อนวันเปิดจริงสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Freya นะฮะ มีปัญหาอะไรเนี่ยติดต่อมาที่ support ของเรานะได้ที่หน้าเว็บไซต์เลย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยในส่วนของ อ่าตอนนี้เนี่ยมีบริการนะ Puzzle ของเราเนี่ยมีบริการ TeamSpeak Server นะฮะ สำหรับคอเกมทุกประเภทเลยนะฮะ ก็ใครเนี่ยที่ยังไม่มีอ่า TeamSpeak เป็นของตัวเองนะฮะต้องการความเป็นส่วนตัวสำหรับใช้ในกลุ่มเพื่อนนะฮะ ไว้สำหรับเล่นเกมต่างๆนะฮะก็สามารถ อขอใช้บริการจากจากทางเราได้นะ Puzzle เราของเราเนี่ยมีให้บริการฟรีนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยติดตาม ได้ที่หน้าแฟนเพจเลยเรามีข้อมูลรายละเอียดนะฮะสำหรับการ วิธีขอเปิดใช้บริการนะฮะว่าต้องส่งรายละเอียดอะไรเข้ามาบ้างนะครับ คิดว่าไม่มีอะไรแล้วนะคิดว่า อ๋อแล้วก็มี Get Cashback นะฮะ ก็ยังเหลือเวลาอีก อืมอีกพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งสำหรับการ อ่าสำหรับอ่าไม่ใช่สิคือผู้เล่นเก่าเนี่ยที่เล่นตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์อ่าวาฮาร่าเนี่ย คือพวกเราเนี่ย ไม่รู้แหละก็คือเราตัดยอดตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาปีที่แล้วนะฮะสำหรับใครที่เติมเงินเข้ามาตั้งแต่ ที่เซิร์ฟเวอร์วาฮาร่าฮะ cash ทุกอย่างที่ท่านเติมมาเนี่ยสำหรับผู้เล่นเก่าเนี่ย จะยกยอดไปที่เซิร์ฟเวอร์ Freya ทั้งหมดนะฮะเต็มจำนวน สุดยอด นะเอาใจผู้เล่นเก่ากันหน่อย ก็วันนี้โอเคฮะเราลอง เริ่ม จับรางวัลกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวโอเคก็เดี๋ยวทุกครั้งนะก่อนจะจับผมจะทำการทดสอบ ให้เพื่อนๆได้ดูกันก่อนนะครับ โอเคนะ ก็จะขึ้นเป็น ไอ ดี จริงที่เพื่อนๆได้สมัครกันเข้ามานะครับ อีกครั้งหนึ่งเอาสองครั้ง อ่ะ โอเคนะเป็นนั้นเข้าใจตรงกันนะก็คือ ไอ ดี เนี่ยที่ทางเราเนี่ยสุ่มขึ้นมาเนี่ยก็จะโชว์ขึ้น นะฮะที่บล็อกด้านบนนี้ แล้วก็จะลงข้อมูลรายละเอียดย้อนหลังไว้ให้ด้วยนะครับ โอเค reset โอเคเรามาเริ่มจับรางวัลที่หนึ่งกันเลยสำหรับวันนี้นะฮะครั้งที่หก นะครับรางวัลที่สิบห้า รางวัลที่หนึ่งมาลุ้นกัน โอเคครับมาอีกแล้วฮะไอไอดีนี้กีฬาวุฒิ ใจกูสั่นแล้วขึ้นมาหกร้อยยี่สิบหกเนี่ยเอาหกร้อยไอดีก็เหรอ โอเคฮะไปไอดีที่สอง นะครับ มาอีกแล้วเฮ้ย เบน กีฬาวุฒิมันเอากูอีกแล้วโอเคฮะ เริ่มไอดีที่สามนะครับ เริ่มต้นแล้ว โอ้โหไอดีมันแบบโอเคฮะ รอดตัวไปใน โอ้ลุ้นนะครับผมลุ้น รางวัลที่สี่ครับ มาฮะมามันเอาไปสาม โอ้โหแม่งเอากูอีกแล้ว เมื่อวานมันล่อไปวันหนึ่งแสดงว่ามันต้องไปทำอะไรไม่ได้เล่นแน่เลยใช่ไหม เนี่ยครับโหเขาสมัครมาเยอะนะครับเราไม่ได้ล็อกไม่ได้อะไรเลยก็คือโหยจำนวนไอดีที่เขาสมัครเข้ามาเนี่ยอย่างรางวัลแรกของเขาเนี่ยขึ้นด้วยหกสองหกแล้วก็นะฮะ รางวัลสุดท้ายครับ โอเคฮะ กีฬาวุฒิวันนี้มันเอาไปสามนะครับโอ้โห ก็ถ้าเกิดว่ามันสมัครมาขนาดนี้แล้วมันไม่ได้มันก็คงมาโวยเราอีกนะเพราะมันสมัครมาเยอะมากจริง แม่งขึ้นมาวันนี้โจหัวตั้งแต่ดีแรกเลยเอากูผวาอีกแล้วหกสอง นะฮะก็ พรุ่งนี้ยังมีอีกหนึ่งอีกหนึ่งวันนะฮะครั้งสุดท้ายเนี่ยโอ้รีบสมัครกันเข้ามาตอนนี้เนี่ยระบบเนี่ย reset เรียบร้อยแล้วก็คือตอนนี้สมัครได้เลยนะครับ ก็ สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะครับพรุ่งนี้ตอนนี้ยอด ไอ ดี เนี่ยกิจกรรมของเราโหที่จัดมาทั้งหมดเนี่ยรวมแล้วตอนนี้เนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันกว่า ไอ ดี โอ้โห เพื่อนๆเนี่ยให้ความสนใจกันเยอะเหลือเกินนะฮะแต่ว่า ต้องเข้าใจนะว่ามันสุ่ม ไอ ดี ขึ้นมาเนี่ยก็คือ ถ้ามัน คือมันต้องสมัครเยอะมากจริงๆอ่ะ เขาเขาเหมือนแบบในครึ่งหนึ่งเนี่ยของกิจอาวุธเลยเนี่ยมันเป็นเหมือนไอดีของเขาครึ่งหนึ่งเลยของระบบนะฮะ ต้องเยอะเยอะมากจริงน่าจะเป็นพันที่เขาสมัครเข้ามาเนี่ยนะฮะก็ใครพรุ่งนี้เนี่ยหาคนมาล้มมาหน่อยดิเอาให้ได้ของตัวเองห้าไอดีเลยแม่งกระจอก นะฮะแค่นี้แม่งเอาหน่อยเอาแม่งหน่อยดิ เล่นกันอย่างเงี้ยมัน อย่ายอมอย่ายอมนะฮะวันนี้เนี่ยวันสุดท้ายเอากับแม่งหน่อยฟาดกันไปเลยนะฮะโอเคครับวันนี้ก็มีอะไรแนะนำติชมก็สามารถติดต่อได้ที่ support ของเรานะที่หน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับก็วันนี้ขอขอบคุณทุกคนที่มาชมการจับรางวัลของเรานะฮะพรุ่งนี้พบกันใหม่สามทุ่มครึ่งนะครับ โอเคบ๊ายบาย